ประเด็นถัดมานะครับก็คือการไปศึกษาดูงานต่างประเทศของกกต.น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับที่ปี 66 เนี่ยกกต.มีงบประมาณในการจัดการเลือกตั้งมากถึง 5.9 พันล้านบาทหรือมากที่สุดเท่าที่เคยมีการเลือกตั้งมาแต่กกต.ก็ปรับเปลี่ยนหลายอย่างครับโดยอ้างว่าต้องการประหยัดงบประมาณไม่ว่าจะเป็นการใช้บัตรโหลนะครับหรือการไม่มีรายงานผลเลือกตั้งแบบเรียลไทม์อย่างที่กล่าวไปแล้วในประเด็นแรก แต่ในขณะเดียวกันครับกกต.ก็ยังสามารถไปดูงานต่างประเทศประจำปีได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมอาจจะดูว่าขัดแย้งกับข้ออ้างในการประหยัดนิดนึงและเพิ่มเติมคือจำนวนคนที่ไปดูงานต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นด้วยซ้ำไม่สนใจว่าจะเป็นช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานใกล้เลือกตั้งนะครับหรือจะเป็นช่วงที่เกิดปัญหา ระบบการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตล่มซึ่งทำให้ประชาชนจำนวนมากนะครับลงทะเบียน เลือกตั้งล่วงหน้าเพื่อเลือกเขตเลือกตั้งนอกหน้าไม่ได้นะครับ ก็ตามหากเราไปดูรายชื่อประเทศที่กกต.ไปศึกษาดูงานนะครับก็จะพบความน่าสนใจว่าในปี 66 เนี่ยกกต.ไปศึกษาดูงานในประเทศอย่างเยอรมนีนะครับสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาทั้งที่กกต.ก็เพิ่งไปศึกษาดูงานมาเมื่อปี 62 เมื่อ 4 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ และถ้าจะกล่าวถึงประเทศอย่างฮังการีสโลวาเกียแอฟริกาและโมร็อกโกที่ไม่แน่ใจว่ากกต.ตั้งใจไปดูงานในประเทศเหล่านี้เพื่อลดคำถามว่าเราไปดูงานเฉพาะในประเทศที่ใหญ่โตหรูหราหรือเปล่านะครับ แต่คำถามที่อยากจะถามก็คือทำไมบางประเทศที่ไปดูงานมาแล้วยังต้องไปดูงานซ้ำซ้อนอีกนะครับ กกต.ไปศึกษาดูงานในประเทศมาหลายต่อหลายครั้งกกต.เองเคยมีโอกาสได้นำตัวอย่างที่ดีนะครับจากประเทศอื่นๆมาปรับใช้กับกระบวนการเลือกตั้งของไทยหรือไม่ ถ้าหากกกต.เคยมีการทำมาปรับใช้แล้วนะครับอยากให้ช่วยชี้แจงว่านำมาปรับใช้อย่างไรนะครับ